ลืมภาพหมอถือมีดผ่าตัดแบบเดิมๆไปได้เลยครับ เพราะวินาทีนี้ชีวิตของคุณอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับมือมนุษย์อีกต่อไป แต่ขึ้นอยู่กับอสูรกายสีขาวตัวนี้ มันคือ da Vinci หุ่นยนต์ผ่าตัด มูลค่า 100 ล้านบาท ที่จะเปลี่ยนหมอธรรมดาให้กลายเป็นยอดมนุษย์ ด้วยดวงตาที่ขยายภาพได้ 10 เท่า และข้อมือจักรกลที่หมุนได้ 540 องศา ไม่มีที่ไหนในร่างกายของคุณจะซ่อนจากมันได้ จากโปรเจกต์ลับของกองทัพสหรัฐ สู่บริษัทแสนล้านที่ผูกขาดโรงพยาบาลทั่วโลกแต่เพียงผู้เดียว ทำไมหมอทั่วโลกถึงขาดมันไม่ได้ และทำไมคู่แข่งถึงไม่มีวันโค่นมันลงได้ ตามหาคำตอบทั้งหมดใน ISRG The Surgeon's Avatar ปฏิวัติหัตถการเปลี่ยนโลก ที่ช่อง Long Time Story กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือคอมเมนต์ได้เลยครับ